ถ้าหากนาซีชนะสงครามโลกครั้งที่สอง โลกมันจะเป็นยังไงณตอนนี้ ถ้าหากนาซีชนะสงครามโลกครั้งที่สอง
ถ้านาซีชนะสงครามโลกครั้งที่สอง
โลกมันจะเป็นยังไงณตอนนี้
โลกมันจะเป็นยังไงตอนนี้
ปะโล แอดคิดว่ามีเพื่อนๆที่ติดตามแอดชอบคลิปแนวสงครามโลกอยู่มากพอสมควร ถูกไหม ถ้าชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมให้กำลังใจแอดโดยการกดไลค์ให้แอดด้วยนะ ก็อย่างที่หลายๆคนรู้ว่าเราเรียนรู้ประวัติศาสตร์เพื่อที่ว่าประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำรอย ประวัติศาสตร์จะต้องเปลี่ยน แต่เอเอเอประเทศบางประเทศยึดอำนาจมา สิบสาม ครั้งแล้วมันก็วนไปวนมาไม่ไปไหนสักที และเพื่อนๆเคยคิดหรือเปล่าล่ะ ถ้าย้อนกลับไปในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ถ้าอเมริกาไม่เข้าร่วมสงครามโลก ถ้าหากญี่ปุ่นร่วมมือกับเยอรมนีแบบเต็มรูปแบบ หรือถ้าหากญี่ปุ่นยึดอเมริกาได้บางส่วน ตอนนี้โลกมันจะเป็นยังไง งั้นวันนี้ เอส พี วาย มีคำตอบ ไปดูกันเลยดีกว่ากับ หก สิ่งที่จะเกิดถ้าหากนาซีชนะสงครามโลกครั้งที่สอง หนึ่ง The Man in the High Castle เขียนขึ้นในปี หนึ่งเก้าหกสอง โดย Philip K. Dick โดยในเรื่องนี้ได้เล่าเรื่องราวของโลกในอีกแง่มุมหนึ่ง ถ้าหากเยอรมันนาซีชนะสงครามโลก หรือถ้าหากสหรัฐแพ้อันเนื่องมาจากประธานาธิบดี แฟรงคลิน ดี โรสเวลต์ ถูกยิงเสียชีวิตในปี หนึ่งเก้าสามสี่ และล้มเหลวทางการทหารที่จะปกป้องประเทศตัวเองจากสงคราม สหราชอาณาจักรและสหภาพโซเวียตพ่ายแพ้แก่เยอรมนี ส่วนญี่ปุ่นก็จะสามารถยึดครองอเมริกาได้ และแบ่งการยึดครองอเมริกาเป็นสามส่วน นั่นก็คือส่วนพื้นที่ทางตะวันตกเป็นของญี่ปุ่น ส่วนพื้นที่ทางตะวันออกเป็นของนาซี สอง Fatherland เขียนขึ้นในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง โดย โรเบิร์ต เฮนรี่ โดยหนังสือเล่มนี้ได้กล่าวถึงหลังเยอรมันชนะสงครามโลก โดยกล่าวว่าฝ่ายเยอรมนีเป็นประเทศแรกที่พัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ขึ้นสำเร็จก่อนสหรัฐอเมริกา แต่ญี่ปุ่นเป็นฝ่ายพ่ายแพ้สหรัฐอเมริกาหลังถูกทิ้งระเบิดปรมาณู และส่งผลทำให้สหรัฐอาณาจักรหรือเกาะอังกฤษ ประกาศพ่ายแพ้สงคราม และบรรดาสมาชิกราชวงศ์อังกฤษ และนักการเมืองคนสำคัญต้องลี้ภัยไปอยู่ที่แคนาดา นอกจากนั้นพรรคนาซียังยิงจรวดขึ้นไประเบิดกลางท้องฟ้ามหานครนิวยอร์ก ส่งผลทำให้สงครามโลกสิ้นสุด เมื่อสหรัฐต้องประกาศยุติยอมแพ้เยอรมนีนั่นเอง แหม่ แผนนี้ก็น่าจะ work อยู่นะ ถ้าเยอรมันใช้แผนนี้ สาม In the Presence of My Enemies เขียนขึ้นเมื่อปี สองพันสาม โดยแฮร์รี่ โดยหนังสือเล่มนี้เพิ่งถูกเขียนเมื่อปี สองพันสาม จะกล่าวถึงโลกในอีกแบบหนึ่ง เมื่อสหรัฐอเมริกาถอนตัวออกจากสงคราม ส่งผลทำให้ฝ่ายอักษะหรือฝ่ายเยอรมนี ชนะสงคราม ส่วนฝ่ายอเมริกาก็ยอมแพ้ในสงครามโลกครั้งที่สาม โดยในหนังสือจะเล่าเรื่องราวในปี สองพันสิบ ถ้าเยอรมนีชนะสงคราม โลกจะตกอยู่ในการควบคุมของประเทศมหาอำนาจนั่นก็คือ เยอรมนี ญี่ปุ่น โดยเยอรมนีจะควบคุมพื้นที่แถบทั้งหมดของยุโรป ยกเว้นอิตาลี สเปน และโปรตุเกส นอกจากนี้เยอรมนียังยึดพื้นที่แถบอเมริกาเหนือ ส่วนญี่ปุ่นนั้นครอบครองเอเชียตะวันออกนั่นเอง สี่ จะไม่มีเกาะอังกฤษอีกต่อไป แน่นอนว่าถ้าหากเยอรมนีทุ่มกองกำลังทั้งหมดไปที่เกาะบริเตนอย่างเต็มรูปแบบ ปัจจุบันอาจจะไม่มีประเทศอังกฤษก็เป็นได้ ก็เป็นเพราะว่าอังกฤษเองก็ยังไม่พร้อมรบกับสงครามที่มีขนาดใหญ่มากขนาดนั้น โดยนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยยอร์กหรือ University of York ในสหรัฐอาณาจักรได้สร้างรูปแบบจำลองคอมพิวเตอร์ขึ้นมา โดยเรียกรูปแบบนี้ว่า Weighted Bootstrapping และพบว่าถ้าหากเยอรมนีจะเอาชนะยุทธการบริเตน พวกเขาต้องโจมตีอังกฤษทันทีหลังจากที่ วินสตัน เชอร์ชิลล์กล่าวสุนทรพจน์ในวันที่ แปด มิถุนายน ปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ห้า แล้วประเทศไทยจะเป็นยังไง ถ้าหากญี่ปุ่นกับเยอรมนีชนะสงครามโลกครั้งที่สอง บางบทวิเคราะห์ก็ออกมาบอกว่า ไทยอาจจะเป็นเบอร์สองของเอเชีย รองจากญี่ปุ่น เพราะญี่ปุ่นมองเราเป็น ไปในช่วงสงคราม ญี่ปุ่นขออาศัยดินแดนไทยในการเคลื่อนทัพผ่านเพื่อไปบุกประเทศอื่นๆ บางข้อมูลก็โต้แย้งว่าถึงแม้ว่าญี่ปุ่นจะส่งทูตมาขอผ่านทาง แต่มันก็เป็นการบังคับอยู่ดี เพราะยังไงสุดท้ายแล้วญี่ปุ่นก็ยกพลขึ้นบกในวันที่ แปด ธันวาคมปี หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง ที่จังหวัดยะลา ปัตตานี ประจวบคีรีขันธ์ นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี ชุมพร และบางปู และถ้าหากญี่ปุ่นจะยึดครองเอเชีย ประเทศไทยคงไม่รอด หก อาจจะเกิดสงครามระหว่างเยอรมันกับญี่ปุ่นก็เป็นได้ ถ้าหากญี่ปุ่นและนาซีเยอรมันชนะสงครามจริง สุดท้ายเยอรมันก็จะประกาศสงครามกับญี่ปุ่นด้วยเช่นกัน ส่วนหนึ่งมาจากความเชื่อสุดโต่งของอดอล์ฟฮิตเลอร์ในทัศนคติที่ว่ามนุษย์เราไม่เท่าเทียมกันตามชาติกำเนิด และชาวเยอรมันเป็นสายเลือดอารยัน คือมนุษย์ผู้สูงส่งที่สุด โดยคุณลักษณะของชาวอารยันแท้ๆจะต้องเป็นผิวขาว ผมทอง ตาสีฟ้า ส่วนมนุษย์พันธุ์ที่ต่ำลงไปนั่นก็คือ ชาวสลาฟ ชาวเช็ก ชาวโปล ชาวรัสเซีย ชาวเอเชีย ส่วนชาวยิวนั้นถูกจัดให้เป็นเผ่าพันธุ์ที่ต่ำที่สุด ซึ่งมีความเป็นไปได้สูงว่าคนอย่างฮิตเลอร์จะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ และคงเหลือไว้เพียงชาวอารยันเลือดบริสุทธิ์เท่านั้น แหม่เรียกได้ว่าทัศนคติสุดโต่งจริงๆคนนี้ เป็นยังไงกันบ้างล่ะกับคลิปคลิปนี้ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร ถ้าหากนาซีชนะสงครามโลกครั้งที่สอง โลกมันจะเป็นยังไงณตอนนี้ อย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะ อยากให้แอดทำคลิปไหนอีก ก็อย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เหมือนกัน เดี๋ยวแอดจัดให้ เม้นเข้ามาเลย และก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ดูด้วยล่ะ กด subscribe เอส พี ไอ ด้วยนะ ใกล้จะถึง สอง ล้านซับแล้ว หรือไม่ถ้าคลิปนี้ปล่อยออกไปก็น่าจะถึง สอง ล้านซับแล้ว กราบขอบพระคุณ และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ